หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลายคนเคยได้ยินชื่อนะ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ชื่อดังสมัยเดียวกับหลวงปู่มั่น แต่ว่าอยู่กันคนละภาคนะ หลวงพ่อปานนั้น มีชื่อเสียงนะ ในแถบภาคกลาง และตอนหลังก็มี คนเคารพนับถือทั่วประเทศ ถ้าเราว่าตอนที่ท่านยังหนุ่มเนี่ย บวชใหม่ๆท่านก็ไปแสวงหาครูบาอาจารย์ ช่วงแรกก็ ไปเรียนวิชากรรมฐาน รวมทั้ง คาถาอาคม สมัยก่อนเนี่ย กรรมฐานกับคาถาอาคมมันไปด้วยกันเลย จนกระทั่งคนไปเข้าใจว่ากรรมฐานนี่เป็นเรื่องของวิชาอาคม ที่จริงมันเป็น คนละส่วนกัน ถ้าเรียนกรรมฐาน ได้สักระยะหนึ่งนะ พอ มีความเชี่ยวชาญ ท่านก็ไปเรียน ด้านปริยัติ ก็ต้องไปแสวงหาครูบาอาจารย์ ท่านได้ทราบว่าเนี่ยที่อยุธยานี่มี อาจารย์ ด้านปริยัติธรรมชื่อดัง ท่านหนึ่งนะคือพระอาจารย์จีน วัดเจ้าเจ็ด ก็เลยไปเรียนกับพระอาจารย์จีน ท่านเล่าว่าเนี่ยพระอาจารย์จีนเป็น อาจารย์ที่เก่งนะด้านปริยัติ แต่ว่าท่านก็เป็นคนที่มี อารมณ์ร้าย โทสะแรง เวลาโกรธนี่ ท่าน ยังไม่อยู่นะห้ามใจไม่ไหว ต้องลงมือลงไม้ เวลาสอน หนังสือเนี่ยนะ ก่อนจะสอนนี่ท่านจะ เข้าไปในกรงนะ ท่านให้ลูกศิษย์เนี่ย สร้างกรงขนาดใหญ่เลย แล้วก็ เวลาท่านจะสอนเนี่ย หนังสือท่านก็ขังตัวอยู่ในกรงนั้นนะ แล้วก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยเก็บกุญแจไว้ เพราะอะไรนะเพราะว่า เวลาท่านสอนแล้วลูกศิษย์เนี่ย เกิด ไม่สนใจเรียนหรือว่าตอบไม่ถูก ท่านจะโกรธมาก ถ้าไม่มีกรงนี่ท่านก็ คงปราเข้าไปตบนะลูกศิษย์เลยซึ่ง เป็นทั้งพระแล้วก็เณร แต่ว่า พอถูกขังอยู่ในกรงเนี่ย ท่านก็ทำได้เพียงแค่ว่าเขย่ากรงนะ ด้วยความโกรธ ออกมาไม่ได้นะเพราะว่าถูกขังเอาไว้ ต่อเมื่อ ความโกรธทุเลาลงนะท่านก็ กลับมาเป็นพระอาจารย์จีน นะคนเดิม สอนเสร็จก็ออกจากกรงนะให้ลูกศิษย์เปิดนะไขกุญแจกรงออกมานะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะ ที่น่าคิดก็คือว่า พระอาจารย์จีนท่านมีความรู้เรื่องปริยัติธรรมมาก แล้วก็ย่อมรู้ว่าเนี่ย ไอ้ความโกรธนี่มันไม่ดี โทสะนี่มันกิเลส นะตัวใหญ่เลย แต่รู้ทั้งรู้ท่านก็ ห้ามความโกรธไม่ได้ พอโกรธแล้วก็คุมไม่อยู่เลย คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยแม้โกรธก็ยังคุม กายเอาไว้ได้นะคุมกายคุมวาจาคือโกรธยังไงก็ ไม่ผลีผลาม ลงไม้ลงมือ แต่ว่าอาจารย์จีนนี่ทำไม่ได้นะ ถ้าโกรธแล้วนี่ ห้ามกายไว้ไม่ได้ คุมมือคุมไม้ไม่ได้เลย ท่านก็รู้ตัวนะว่า อย่างนี้มันไม่ถูกนะ ก็เลยต้อง สร้างกรงขังตัวเองเอาไว้เวลาสอนหนังสือ คือห้ามตัวเองไม่ได้ก็อย่างน้อยก็มีกรงคอยมา กำกับไม่ให้ ไปทำร้ายผู้อื่น เวลาท่านสอน หนังสือเนี่ยท่านคงจะสอนนะว่า ความโกรธไม่ดี ความโกรธนี่เป็น กิเลสที่ ขัดขวางการทำความดี แต่ว่า ตัวท่านเองทำไม่ได้ หักห้าม ความโกรธไม่ได้ อันนี้จริงมันก็เป็นธรรมดานะของมนุษย์เรา คนเราส่วนใหญ่ก็รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แต่ว่า บ่อยครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถ ยับยั้งใจ ไม่ให้ทำชั่ว หรือว่าไม่สามารถที่จะ เคี่ยวเข็นตัวเองให้ทำความดีอย่างที่ ตัวเองรู้ว่าดี มันมี คำพูดนะที่เขา เขียนไว้ปิดท้ายรถ10 ล้อเนี่ย เขียนว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ ดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ คือผิดชอบชั่วดีนี่มันเป็นเรื่องของ ความคิดนะ เราจะว่าเป็นเรื่องของสมองก็ได้ แต่มันคนละส่วนกับจิตใจนะหรือคนละส่วนกับหัวใจ สมองบอกว่าดีนะแต่ว่า ใจมัน ไม่คล้อยตาม ทำไมใจไม่คล้อยตามนะ ก็เพราะว่า ถูกกิเลสครอบงำหรือว่า ไม่มีแรงที่จะต้านทานอำนาจของกิเลส ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดีอะ แต่ห้ามใจไม่ได้ใจมันก็ เรียกว่าเผลอไผลไปตามอำนาจกิเลส เพราะอะไรนะเพราะจิตใจอ่อนแอจิตใจพ่ายแพ้ต่อกิเลส ไม่ว่ากิเลสนั้นจะเป็นโลภะ ราคะหรือว่าโทสะก็ตาม นี่เป็นปัญหาของมนุษย์ ทุกคนก็ว่าได้นะ เราคนก็รู้ว่า เหล้าบุหรี่ไม่ดีนะ แต่ว่า ก็ห้ามใจไม่ได้ ถึงแม้จะไม่ สูบบุหรี่ไม่กินเหล้านะแต่ว่าก็รู้ว่า อาหารบางอย่างนี้กินมากๆไม่ดีเช่นน้ำตาลไขมัน หมูพะโล้ขาหมู นะหรือว่า แฮมเบอร์เกอร์ไอติมไอศครีม ช็อกโกแลตนะพวกนี้หลายคนก็รู้ว่าโอ้มัน เป็นอันตรายนะเป็นโทษต่อสุขภาพเพราะว่ากินเยอะ รู้ทั้งรู้แต่ห้ามใจไม่ได้ ยังไม่ต้องพูดถึงขั้นว่านะ หลายคนก็รู้ว่าการภาวนาการทำสมาธินี่ดีนะ แต่ว่า ใจมันก็ นะบ่ายเบี่ยงหลีกเลี่ยง การออกกำลังกายเป็นของดีมีประโยชน์ แต่ว่าก็ไม่ยอมทำเอาแต่นั่งนั่งนอนนอน อันนี้เพราะมันมี ช่องว่างนะ หรือความขัดแย้ง ระหว่าง ความคิดกับอารมณ์ หรือสมองกับหัวใจก็ได้นะ และเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ คนสมัยนี้นี่ก็ คิดเก่ง นะ เรา ถูกฝึกมาให้ คิดได้สารพัดแล้วก็รู้อะไรต่างๆมากมาย แต่ว่า จิตใจอ่อนแอ นะ ไม่สามารถที่จะ คล้อยตาม สิ่งที่เราเห็นว่าดีหรือสิ่งที่มีเหตุมีผลได้ ถ้าเปรียบเป็นภาพก็คือว่า สมองนี่มันใหญ่นะแต่ว่าหัวใจมัน เล็กมันลีบ นั่นสิ่งที่ จะต้องมาเสริมนะ ก็คือการ ฝึกจิต ให้ มี ความเข้มแข็ง สามารถที่จะต้านทาน อำนาจของกิเลสได้ ไม่ว่าจะเป็นโทสะหรือว่าโลภะก็ตาม อันนี้มันเป็นเรียกว่าการบ้านชิ้นใหญ่ของคนเราเลยนะเดี๋ยวว่ายุคปัจจุบัน เพราะว่า หลายๆคนเรียกว่าส่วนใหญ่เลย ไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่เห็นว่าดีเห็นว่าถูกเห็นว่ามีประโยชน์ได้ กลับทำสิ่งตรงข้าม โดยที่ ห้ามใจไม่อยู่ ทำยังไงนะถึงจะ ทำให้ใจเราเนี่ยมัน มีความเข้มแข็ง ในด้านหนึ่งก็หมายถึงว่าต้องฝึกใจให้มีความอดทนนะ ความอดทนนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลย อดทนไม่ใช่อดทนต่อความยากลำบากอย่างเดียวอดทนต่อสิ่งเราเย้ายวน อดทนต่อ อำนาจของกิเลส นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขันติเนี่ยมันจึงเป็น ธรรมข้อสำคัญเลยนะ อย่างพระเจ้าก็ตรัสเอาไว้ในโอวาทปาติโมกข์ ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง คือแม้จะยังไม่ถึงขั้นเผากิเลสนะอย่างน้อยก็มันก็ช่วยต้านทานกิเลสได้ อย่างพระอาจารย์จีนเนี่ยนะถ้าท่านมีขันตินะ มีความอดทน ท่านคงจะ สามารถจะ <coughs> ยับยั้ง มือไม้ไม่ให้ทำร้ายลูกศิษย์ได้ แต่ว่าจิตใจท่านไม่เข้มแข็งพอที่จะต้านทานกับความโกรธ โกรธขึ้นมาทีไรนี่ ก็หมดเนื้อหมดตัวไปเลยคุมอารมณ์ไม่ได้ จริงๆคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยก็คุมกายวาจาไว้ ในการที่คุม อารมณ์ก็ดีคุมกายวาจาก็ดีเนี่ยมันก็ต้องใส่ความอดทนเป็นเบื้องต้นนะ นั่นคือขันติ รวมทั้งอดไม่ใช่อดทนเฉพาะต่อสิ่ง ที่ยั่วยุอย่างเดียวนะ สิ่งเย้ายวน มันก็ต้องใช้อดขันติหรือความอดทน ซึ่งถ้าพูดสมัยนี้นะมันก็รวมไปถึงว่าการมี พลังใจที่เข้มแข็งด้วย พลังใจมันเกิดจากอะไรนะมันเกิดจากการที่เราพยายามที่จะเคี่ยวเข็น นะตนเองหรือฝืนให้ทำ สิ่งที่ เรารู้ว่าดีนะแต่ว่า มัน ทำไม่ค่อยได้เราก็พยายามเคี่ยวเข็นพยายามฝืนทำไอ้การฝืนทำ หรือการเคี่ยวเข็นตนเองเนี่ยมันทำให้ใจนี่มีพลัง มีความอดทนนะที่จะต้านทานกิเลส ไม่ว่าจะเคี่ยวเข็ญเรื่องอะไรก็ตามนะมันก็สามารถจะส่งผลไปสู่เรื่องอื่นได้นะ ในแง่ของถ้าว่ามันทำให้จิตใจมีความอดทนนะ อย่างเช่นคนที่ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะเอาแต่นั่งนั่งนอนๆเนี่ย พอมาเข้าคอร์สออกกำลังกายเนี่ย ประมาณสัก2 เดือนเนี่ยหรือ3 เดือน ทั้งวิ่งทั้งยกน้ำหนักทั้งเต้นแอโรบิกเลย ก็เพราะว่านอกจากร่างกายจะแข็งแรงแล้วนะ บอกว่า ไอ้การเสพบุหรี่อาการสูบบุหรี่การกินเหล้า กินชากาแฟหรืออาหารขยะ ลดน้อยลงไปด้วย ทั้งที่มันไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยนะ ออกกำลังกายก็ต้องทำให้จิตให้ร่างกายแข็งแรง แต่ทำไมมีผลต่อพฤติกรรมส่วนอื่นด้วย สูบบุหรี่น้อยลงกินเหล้าน้อยลงชากาแฟก็ ดื่มน้อยลง รวมทั้ง เสียเวลากับโทรทัศน์น้อยลงด้วย สมัยนั้นยังไม่มีโซเชียลมีเดียนะ ที่เขาทดลองเนี่ยถ้าเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าก็คงจะใช้เวลากับมันน้อยลงด้วย เพราะอะไรเพราะว่าพอออกกำลังกายต้องเคี่ยวเข็ญตนเองเนี่ย มันทำให้มีความอดทน มันให้มีความอดกลั้นมันทำให้จิตใจมีพลัง พอจิตใจมีพลังเพราะการออกกำลังกายมันก็ทำให้ มีพลังในการต้านทานสิ่งเย้ายวน นะไม่ว่ามาในรูปของบุหรี่เหล้า ชากาแฟหรืออาหารขยะนะซึ่ง อร่อยแต่ว่ามันไม่มีคุณภาพ อันนี้เพราะว่าจิตใจได้รับการฝึกฝนให้เข้มแข็ง ในการ ที่เรามาอยู่วัดเนี่ยนะ แล้วมันมี แบบแผนวิถีชีวิตหลายอย่างเนี่ย ที่เราไม่คุ้นเนี่ย แต่ถ้าเราพยายามทำเช่นเราตื่นนอน แต่เช้าก่อนสว่าง แล้วก็ทำกิจวัตรเป็นประจำเนี่ย แม้ว่าจะต้องฝืน นะเพราะความไม่คุ้นหรือเพราะว่าความขี้เกียจก็ตาม แต่ทำไปทำไปเนี่ยจิตใจมันจะเข้มแข็งมันมีความอดทน พอมีความอดทนแล้วเนี่ย จะให้ทำสิ่งอื่น นะที่ดีแต่ว่า สวนทางกับกิเลส มันก็ทำได้ง่ายขึ้นสามารถจะต้านทานอำนาจของกิเลสได้ กิเลสบอกว่าไม่เอาไม่เอาอะแต่ว่าเราก็จะทำ เพราะว่าจิตใจเนี่ยมันมีพลังมันมีความเข้มแข็งมีความอดทน แต่ว่านอกจากความ อดทนหรือขันตินะ หรือความเข้มแข็งของใจแล้วเนี่ย อีกสิ่งที่สำคัญมากนะก็คือสตินะ สติที่มันเป็นการ เพิ่มคุณภาพของจิต ให้สามารถจะรับมือกับ อารมณ์ต่างๆนะที่ เป็นโทษได้ หรือทำให้เรา มีความสามารถในการรับมือกับกิเลสนะได้ดีขึ้น อย่างเช่นนะความโกรธเนี่ย ใหม่ๆก็ต้องใช้ความอดกลั้นนะ พยายามฝืนใจทั้งที่มันโกรธแต่ว่าก็พยายามหักห้ามใจ ไม่พูดไม่ทำอะไรที่มันเป็นโทษก่อความเสียหาย แล้วความโกรธก็ยังมีอยู่ มันก็ยังเผาลนจิตใจ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสตินะ ชนิดที่ว่าเห็นทันรู้ทันความโกรธเห็นความโกรธนะ ไอ้ความโกรธมันก็ ละลายหายไป โดยที่ไม่ต้องไปอดทนนะ สู้รบกับมันเลย คนที่พยายามอดกลั้นต่อความโกรธนี่มันต้องใช้พลังเยอะนะ ต้องพยายามควบคุมอารมณ์พยายามควบคุมกายวาจา แต่ว่า ทันทีที่มีสติเห็นมันนะ ไอ้อารมณ์โกรธนี่มันก็ แผ่วเบาลงไปเลย มันไม่จำเป็นต้องใช้ความอดกลั้นอย่างเดียว อย่างที่เคยได้เล่าถึงนักโทษสองคนที่เขามีเรื่องทะเลาะวิวาทบาดหมางกัน เรื่องก็ไม่เป็นเรื่องนะ เรื่องของการเปิดดนตรีดังตอนกลางคืนจนกระทั่งอีกคนหนึ่งนอนไม่หลับ คนที่นอนไม่หลับก็ไปเตือน ไปขอร้องให้ เปิดเพลงเบาๆหน่อยกลางคืนอีกคนหนึ่งไม่ยอมตะโกนด่า ก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน ยังไม่ถึงขั้นชกต่อยกันนะเพราะว่า อีกคนหนึ่งก็ รีบกลับเข้าห้องขังก่อนกลับเข้าห้องตัวก่อน เพราะกลัวว่ามันจะมีเรื่องแต่ว่าในใจนี่ก็ยังโกรธอยู่ คิดจะหาทางแก้แค้นหาทาง จัดการหาทางชกต่อย แต่จู่ๆเนี่ยเขาเห็นความโกรธของตัว ซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากการ มันไม่ใช่ เป็นความบังเอิญนะแต่ว่าเกิดจากการฝึกนะเพราะว่าเขาได้ ฝึกการเจริญสติมา เป็นระยะระยะ ในห้องขังในคุกนั่นแหละ อาจารย์ก็สอนให้เขา ให้เห็นความโกรธ หรือเห็นทุกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น โดยไม่ต้องทำอะไรกับมัน พอนึกถึงคำสอนของอาจารย์ก็ได้สติ ก็มาดูความโกรธก็เห็นความโกรธ ก็บอกเป็นการเห็นความโกรธครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะ พอเห็นแล้วนี่มันสงบเลย มันไม่มีความที่จะไปต่อยจะไปชกเขา แล้วมันไม่ต้องใช้ความอดกลั้นนะข่มใจเลยก็ได้ ถามว่ารุ่งขึ้นนะ ยัง กลับไปหา เพื่อนที่เพิ่งวิวาทกันแล้วก็ ยื่นมือ นะ แล้วก็กล่าวว่าขอโทษยื่นมือคือจะเขย่ามือกันนะตามภาษาฝรั่ง ถ้าใช้ความอดทนนะอดกลั้นนะมันก็ยังโกรธอยู่นะ แต่ว่ามัน ยังยับยั้งนะไม่ให้มือไม้เนี่ยออกไป สร้างปัญหา แต่พอเห็นความโกรธนะคือมีสติเนี่ยความโกรธมันหายไปเลย แถมยังมีความรู้สึกที่เป็นกุศลคือ อยากจะขอโทษ เพราะว่าพอมีสติเนี่ย นอกจากความโกรธมันจะหายไปแล้วคุณธรรม อย่างอื่นมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะ เช่นความเมตตา ความกรุณา รวมทั้งความรู้สึก ความ ลดน้อยถอยลงของ อัตตาอัตตามันเบาบางลง อันนี้ก็อย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อชาท่านบอกเนี่ย ถ้ามีสติสัมปชัญญะเมื่อไหร่เนี่ย ธรรมะเนี่ยมันไม่ไปไหนหรอก มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละคืออยู่ที่ใจเรา รวมทั้งธรรมะที่ควรรู้ควรเห็นนะก็จะมาเกิดที่ตรงนี้แหละ ถ้าเรามีสตินะ หรือว่าจิตเราเนี่ยมี ความ ระลึกรู้มีความรู้ตัว มันก็ช่วยทำให้ เราสามารถจะทำสิ่งที่เราเห็นว่าดีเห็นว่าถูกต้องได้ เพราะว่า จิตมันคล้อยตามได้ง่าย มันไม่ใช่สวนทางกัน ระหว่าง เหตุผลกับอารมณ์ ความคิดนี่มันสามารถจะสรรหาเหตุผลดีๆแล้วมันก็รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ว่าพอ มีอารมณ์ เช่นโลภะโทสะเกิดขึ้นนี่ ไอ้ความคิดเนี่ยดีๆนี่ มันต้านทานไม่ไหวนะ คิดดีแค่ไหน แต่ก็ไม่สามารถทำสิ่งที่ดีได้เพราะความโกรธความโลภมันคลองใจ และอารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถจะระงับได้ ด้วยความคิดนะ ความโกรธเนี่ยเวลาเราโกรธเนี่ย จะบอกว่าโกรธไม่ดีโกรธไม่ดี มันก็ยังไม่มีผลนะ เพราะมันก็ยังโกรธอยู่ หลายคนเนี่ยรู้ตัวว่าโกรธนะแต่เวลา บอกกับตัวว่าโกรธไม่ดีอย่าไปโกรธนะมันก็ยังโกรธอยู่ เห็นสิ่งที่เย้ายวน เหล้าบุหรี่ยา หรือแม้กระทั่งอาหารที่มันถูกปากแต่ว่ามันเป็นโทษเพราะว่าเป็นเบาหวานอยู่กินน้ำตาลไม่ได้ มันก็มีความคิดนะบอกอยู่ในหัวนะว่ามันไม่ดีนะอย่ากินอย่ากินนะ แต่ความอยากเนี่ย มันมี ถ้ามันมีอะไรความคิดดียังไงเนี่ยมันก็เอาชนะความอยาก ไม่ได้ ความคิดนี่ มันจะดีเลิศพิเศษยังไงนะมันไม่มีพลังพอที่จะรับมือ กับกิเลสหรืออารมณ์ไม่ว่าจะเป็น โทสะหรือราคะหรือว่าตัณหาโลภะ แต่ว่า ถ้าเราฝึกจิตให้มี ขันติก็ดีโดยเฉพาะ มีสติเนี่ยนะ จิตที่มีคุณภาพแบบนั้นเนี่ยมันจะ รับมือนะ ต้านทานหรือจัดการกับ อารมณ์เหล่านี้ได้ ไม่ได้ จัดการด้วยการไปสู้รบตบมือกับอารมณ์เหล่านั้นนะไม่เหมือนกับความอดทนนะอดทนนี่มัน หรือขันตินี่มันต้องไปสู้กับไอ้ความโลภความอยากหรือว่าโลภะ รวมทั้งความโกรธโทสะ มันต้องสู้กันพันตัวเลยนะระหว่างขันติกับกิเลสเนี่ย แต่ว่า สตินี่มันไม่ต้องสู้เลยนะ มันไม่มีการสู้รบตบมือกัน ระหว่างสตินะกับอารมณ์เหล่านี้เพราะสติเนี่ย มันเพียงแค่เห็นเฉยๆเห็นหรือว่ารู้ซื่อๆเนี่ย อารมณ์พวกนี้มันก็ ซาไป อย่างพอ มีความโกรธเกิดขึ้นเห็นความโกรธนี่ มันสงบเลยนะ ไอ้ความอยากก็เหมือนกันนะความอยากหรือตัณหาหรือ ราคะเนี่ยโลภะเนี่ย จะใช้ขันตินะ รับมือกับมันก็ได้ แต่ว่าบางทีมันก็เหนื่อยแล้วบางทีก็แพ้ แต่ว่าถ้ามีสติ รับมือนะ ก็เอาอยู่ได้นะถ้าสตินั้นเนี่ยมีกำลัง โดยที่ไม่ต้องไปสู้กับ ไอ้ความอยากหรืออารมณ์นั่นเลย มีเพื่อนเล่าว่าเนี่ยลูกสาวอายุ12เนี่ยอยากได้ ของเล่น แม่ก็ถามว่ามันเท่าไหร่ ที่แรกถามมันคืออะไรนะเดี๋ยวก็ว่ามันคือ ไมโครโฟนที่พอกดแล้วเนี่ยมันมีเสียงเพลงร้องเหมือนกับเจ้าตัวกำลังร้องเพลง อันนี้มันก็เมื่อ10 กว่าปีก่อนนะสมัยที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือ เด็กอยากได้มาก เห็น ที่ร้านตอนเดินกลับบ้านตอนกลับโรงเรียน ตอนกลับบ้าน แม่ถามว่าเท่าไหร่นะเด็กบอก400 400สำหรับครอบครัวนี่ก็ถือว่าแพงนะโดยเฉพาะเด็กอายุ12แม่ก็มีทางเลือกอยู่2อย่างคือ อนุญาตให้เงินลูกหรือว่า ไม่ให้ แต่ว่าถ้าไม่ให้นะหรือไม่ยอมเด็กก็คงจะ ไม่พอใจ แต่ถ้าให้ไปเลยมันก็คงไม่ดี ก็เลยมีเงื่อนไขกับลูกว่าเนี่ย แม่จะให้ ลูกนะ แม่จะซื้อของเล่นให้ลูกนะแต่มีเงื่อนไข2ข้อคือ จากค่าขนม วันละครึ่งหนึ่งนะประมาณ1อาทิตย์ แล้ว2เนี่ยทุกวันเนี่ยก่อนที่ลูกจะ กลับบ้านก็แวะที่ร้านของเล่นนั้นแล้วก็ดูของเล่นนั้น แล้วก็สังเกตความอยากด้วย ความอยากจะได้ ลูกก็ตกลงเลย ทำนี้ทุกวันเลยนะแต่ทำไปได้3 วัน วันที่4ก็มาบอกแม่ว่า แม่หนูไม่เอาละของเล่นน่ะ เอาทำไมอ่ะ เบื่อละ เบื่อละเสียดายเงิน ทำไมความอยากมันหายไปนะ ก็เพราะว่าเด็กเนี่ย นะมาดูความอยาก เด็กไม่รู้นะว่า อันนั้นแหละคือการที่มีสติมาเห็นความอยาก แต่เพราะความอยากได้ก็เลยทำตามที่แม่บอก พอมาดูความอยากเห็นความอยากเนี่ย ไอ้ความอยากมันก็หายไปเลย ทีแรกเนี่ยเด็กต้านทานความอยากไม่ได้นะอยากได้เหลือเกิน แต่พอมีสติเห็นความอยากนี่ความอยากมันหายไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีสตินะ มาเห็นอารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น โลภะโทสะเนี่ยนะ มันเป็นวิธีที่ ช่วยให้เราสามารถจะ รับมือกับอารมณ์เหล่านั้นได้แล้วสามารถที่จะทำในสิ่งที่เห็นว่าถูก ก็รู้ว่าเมื่อเรารู้ว่าสิ่งใดเรารู้ว่าอะไรดีอะไรถูกนะ แต่เราจะทำ สิ่งนั้นได้เนี่ยเพราะว่า มีสติ เพราะไม่งั้นเนี่ย ไอ้กิเลสมันจะคอยชักนำ ให้ทำสิ่งตรงข้าม รู้ว่าดีแต่ทำไม่ได้เพราะว่าโกรธมั่ง โลภมั่งอยากมั่ง แต่ว่าพอมีสติเข้าเอาใจมันก็คล้อย ไปในทางเดียวกับ เหตุผลหรือความคิดดีๆมันก็ไปทางเดียวกัน แล้วก็ทำให้เราสามารถทำสิ่งที่ดีได้ หรือหลีกเว้นละเว้นสิ่งที่ไม่ดีได้ อันนี้คือการเพิ่มพลังให้กับจิตนะเพื่อที่จะ ไปด้วยกันได้กับเหตุผลดีๆนะที่มันมีในหัวของเรา